เราจะสามารถผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้จากคลิป reels ได้อย่างไรครับ วันนี้ผมเอาข้อมูลทุกอย่างครับและรวบรวมทั้งหมดของคนที่เขาเปิดการสร้างรายได้ได้ครับจำนวน หนึ่งร้อย คน และข้อมูลทั้งหมดที่ผมได้ไปเอามาจากคลิป reels ผมได้สรุปมาในคลิปนี้คลิปเดียวครับว่าเราจะสามารถผ่านกฎและสร้างรายได้ได้ตอนไหน เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ โดยการทำคลิป reels ที่จะมีเป้าหมายครับ เราไม่ใช่แบบว่าเราทำไปเรื่อยๆ และเราจะท้อครับ แต่เราจะมีเป้าหมายในการทำและวันนี้ครับข้อมูลทั้งหมดได้รวบรวมมาแล้วครับ ถ้าเราเข้าไปในมือถือครับ เราจะเห็นกฎเยอะแยะมากมายครับในการทำคลิป reels ทำอย่างไรเราถึงจะผ่านได้ ซึ่งผมได้สรุปมาให้กับเพื่อนๆทั้งหมดในตรงนี้ครับหนึ่งก็คือเราต้องผลิตคลิปวิดีโอครับที่มีคุณภาพสูง เพื่อนๆรู้อยู่แล้วนะครับสองก็คือเราจำเป็นต้องมีอายุมากกว่า สิบแปด ปี สาม ก็คือเราจำเป็นต้องเปิดโหมดมืออาชีพ สาม ข้อนี้น่าจะง่ายสำหรับทุกคนอยู่นะครับ สี่ ก็คือเราจำเป็นต้องผ่านกฎหรือเราต้องผ่านนโยบายการสร้างรายได้ครับ ข้อนี้จะเป็นข้อที่สำคัญเดี๋ยวผมจะมาแตกความในท้ายคลิปครับ ข้อที่ห้าครับ การที่เราจะผ่านได้เราต้องได้รับเชิญจาก Facebook Real ครับ การที่เราจะได้รับเชิญผ่านได้อย่างไรครับ การที่เราจะได้รับเชิญ เขาก็มีวิธีแนะนำมาครับ โดยทาง Facebook Real บอกว่าเราจำเป็นต้องมีความสม่ำเสมอในการลงคลิปครับ เพื่อนๆเห็นข้อนี้ไหมครับ ความสม่ำเสมอไม่จำเป็นนะครับว่าเราต้องลงวันละสองคลิปสามคลิป เขาให้เรามีความสม่ำเสมอในการลงคลิปทุกวันครับ ภายใน สามสิบ วัน เขาก็จะทำการพิจารณาครับ ตรวจสอบโปรไฟล์ของเรา ถ้าโปรไฟล์ของเราไม่ได้ผิดกฎอะไรเลย เขาก็จะส่งคำเชิญมาให้กับเราครับ เพื่อนๆเริ่มที่จะเห็นเป้าหมายแล้วนะครับ ข้อสุดท้ายครับ ให้เราผลิตคลิปที่มีคุณภาพโดยไม่จำเป็นต้องใส่เสียงเพลงที่มีลิขสิทธิ์ครับ เสียงเพลงที่มีลิขสิทธิ์นะครับ ตัวไหนที่เป็นเสียงเพลงไม่มีลิขสิทธิ์ หรือผู้ที่ได้รับเชิญให้ใส่เสียงเพลงครับ คนนั้นจะสามารถใส่เสียงเพลงได้ และเขาจะแบ่งค่าลิขสิทธิ์เสียงเพลงไปให้กับเจ้าของลิขสิทธิ์ครับอ่าเราจะไม่ได้ตัวเงินที่เต็มนะครับ และอีกข้อหนึ่งครับที่ผมอยากจะแนะนำก็คือเราไม่จำเป็นต้องไปใส่โลโก้หรือแบรนด์อะไรเข้าไปในคลิปครับ เพราะว่า Facebook เนี่ยไม่ได้ห้ามนะครับว่าไม่ให้เราใส่โลโก้ลงไป แต่เราไม่จำเป็นต้องไปใส่ครับ เพราะว่ามันจะมีผลในเรื่องของกฎหมาย ถ้าเราเอาแบรนด์ที่บริษัทที่เขาเข้มงวดเรื่อง กฎหมายเรื่องของแบรนด์ครับผมก็อยากแนะนำว่าเราไม่จำเป็นต้องไปใส่ก็ได้ครับ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ นอกจากจะมีสปอนเซอร์เข้าเราถึงจะสามารถใส่ได้ครับ เอาละครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่ผมพูดมานะครับ เพื่อนๆพอจะเข้าใจไหมครับ และทีนี้ผมจะสรุปให้กับเพื่อนๆฟังแบบง่ายๆครับ เราจะทำยังไงครับให้คลิป reels ของเราเนี่ยผ่านกฎได้ง่าย ความสม่ำเสมอครับ ถ้าเราลงคลิปแบบสม่ำเสมอ ลงทุกวันครับ ผมไม่ได้ห้ามว่าจำเป็นต้องลง สอง คลิป สาม คลิปต่อวันครับ อันนั้นมันเป็นการกดดันและก็เพิ่มความ active ให้กับตัวเองครับ อันนั้นมันมีข้อดีนะครับ มีข้อดีแต่จะมีข้อเสียเราจะเครียดเกินไปครับในการคิดคอนเทนต์ แต่อยากจะให้ลงทุกวัน วันละหนึ่งคลิปก็ได้ครับ ถ้าเรายังคิดคอนเทนต์ไม่ออก วันไหนเราคิดออกเราค่อยลงครับ เพราะสุดท้ายแล้วอย่าลืมครับ มันคือโอกาส ถ้าเรายิ่งมีคลิปเยอะ พอเราผ่านกฎการสร้างรายได้ครับ คลิปเก่าๆที่เราเคยลงไปครับ มันจะย้อนกลับมาสร้างรายได้ให้กับเราค่อนข้างเยอะพอสมควรครับ งั้นหมายความว่าภายใน สามสิบ วัน ถ้าเราลงคลิปแบบสม่ำเสมอ ถ้าเราลงทุกวันครับภายใน สามสิบ วันจะส่งคำเชิญมาให้กับเราครับ ถ้าเราไม่ผิดกฎนโยบายการสร้างรายได้ครับ เพื่อนๆก็จะเห็นแล้วนะครับว่าจากการที่ผมสรุปให้กับเพื่อนๆฟังเนี่ย เพื่อนๆพอจะมีเป้าหมายแล้วนะครับว่าเราจะสามารถเปิดการสร้างรายได้จากคลิป reels เนี่ยทำได้อย่างไรบ้าง และมีเป้าหมายว่าเราจะต้องทำคลิปถึงประมาณเท่าไหร่ และกี่วันเราถึงจะได้ตรวจสอบการเปิดสร้างรายได้จากทาง Facebook Reels ครับ ใครชอบหรือไงก็อย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับผม